เอสซีจี แถลงผลประกอบการไตรมาส 2 และครึ่งปีแรกของปี 2567 ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง เพิ่มความฟิตทางธุรกิจ คุมเข้มบริหารต้นทุน เร่งส่งมอบสินค้า และนวัตกรรมตรงใจ ฝ่ามรสุมเศรษฐกิจในครึ่งปีหลัง วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 เอสซีจี แถลงผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2567 ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง ยอดขายและกำไรเพิ่มขึ้นจากไตรมาสก่อน อานิสงส์เวียดนามและอินโดนีเซียฟื้นตัว เร่งเพิ่มความฟิตทางธุรกิจ ฝ่ามรสุมเศรษฐกิจในประเทศโตช้าและกระจุกตัว ความขัดแย้งระหว่างประเทศ เน้นเพิ่มการใช้เชื้อเพลิงทดแทน บริหารต้นทุน โฟกัสธุรกิจศักยภาพสูง ดึง AI ดันประสิทธิภาพการผลิต รุกเสิร์ฟโซลูชันโดนใจตอบโจทย์ลูกค้าทั่วอาเซียน ส่งปูนคาร์บอนต่ำสู่ตลาดโลก ปิโตรเคมีเวียดนามจะกลับมาเริ่มทดสอบการเดินโรงงานภายในกันยายนนี้
โตกว่าไตรมาสที่แล้วเนี่ยประมาณ 3% โตกว่าปีที่แล้วก็ประมาณ 3% เหมือนกัน ผมขอย้ำเรื่อง 5 มาตรการแล้วกัน อย่างแรกก็คือต้องลดต้นทุนพลังงานนะครับ ตรงนี้เป็นความเข้มแข็งในระยะยาว ก็คือการลดต้นทุนพลังงานเพิ่มโซล่าร์นะครับ ตรงตามสิ่งที่เราเรียกว่า Green Growth อันนี้ทำได้ดี ในส่วนโฟกัสทางธุรกิจ ในสถานการณ์แบบนี้ธุรกิจไหนที่ดูแล้วเราไม่ควรจะไปสู้ต่อเนี่ยจัดการไปเลย เรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของระบบ distribution เราต้องพยายามลดต้นทุนสร้าง value ให้ลูกค้าได้มากสุดในระบบการจัดส่งที่ครอบคลุมทั่วถึง ในส่วนของ AI เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ มันช่วยเราโดยเฉพาะในโรงงานนะครับ โรงงานนี้ชัดเจน ในส่วนของ Solution นี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องการตอบโจทย์ ต้องแข่งขันแบบตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆ นี่คือ 5 มาตรการหลัก
SCG Cement and Green Solution เร่งผลักดันปูนคาร์บอนต่ำ Generation 2 ซึ่งสามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ร้อยละ 15-20 เมื่อเทียบกับปูนซีเมนต์เดิม โดยขยายสู่ตลาดต่างประเทศ ทั้งสหรัฐอเมริกาและออสเตรเลีย ซึ่งได้สร้างความมั่นใจในคุณภาพการใช้งาน จนสามารถส่งออกสหรัฐอเมริกาได้แล้วมากกว่า 1 ล้านตัน นอกจากนี้ได้ออกปูนซีเมนต์หลากหลายรุ่น เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าครอบคลุมมากขึ้น เช่น แบรนด์ Five Star ในกัมพูชา Benz ในอินโดนีเซีย Adamax ในเวียดนาม และ Red ในไทย SCG Distribution and Retail ลุยเสิร์ฟสินค้าและบริการเรื่องบ้านผ่านร้านค้าปลีกกว่า 87 ร้านค้าในอาเซียน SCG Smart Living รุกนำเสนอนวัตกรรมวัสดุตกแต่งภูมิทัศน์ อาทิ กระเบื้องซีเมนต์ปูพื้น ลายดอกโบตัน สำหรับทางเท้าย่านเยาวราช พร้อมทั้งเปิดตัวนวัตกรรมระบบบำบัดอากาศเสีย Air Scrubber สำหรับพื้นที่ขนาดเล็ก ภายใต้แบรนด์ Onyx by SCG Smart Living SCG Decor ดันแผนสร้างการเติบโต 2 เท่าภายในปี 2573 เริ่มเดินการผลิตโรงงานแผ่นปูพื้น SPC LT by Cotto กำลังผลิต 1,800,000 ตารางเมตรต่อปี ตั้งเป้าชิงส่วนแบ่งตลาดกว่า 500 ล้านบาท SCG Chemicals เร่งผลักดันนวัตกรรมรักโลก SCGC Green Polymer สู่ตลาดที่มีความต้องการมาก ล่าสุดร่วมกับดาว พัฒนาธุรกิจรีไซเคิลพลาสติก ตลอดห่วงโซ่คุณค่าเป็นครั้งแรกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตั้งเป้าพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลเพื่อเปลี่ยนขยะพลาสติก ปริมาณกว่า 200,000 ตันต่อปี SCGP มุ่งขยายกำลังการผลิตรับความต้องการการบรรจุภัณฑ์จากภาคการท่องเที่ยวและบริการ วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ เพื่อรองรับความต้องการและส่งเสริมให้ SCGP ขยายเครือข่ายลูกค้าในต่างประเทศครอบคลุมยิ่งขึ้น ธุรกิจน้องใหม่ SCG Cleanergy เติบโตได้ดีตามแผน มุ่งเพิ่มสัดส่วนการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ให้ลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความต้องการสูง ครึ่งปีแรกของปี 2567 มีกำลังการผลิตรวม 522 เมกะวัตต์ ทั้งนี้คณะกรรมการบริษัทอนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลจากผลการดำเนินงานครึ่งปีแรกของปี 2567 ในอัตรา 2.50 บาทต่อหุ้น เป็นเงิน 3,000 ล้านบาท โดยกำหนดจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลในวันที่ 23 สิงหาคม 2567 กำหนดวันที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินปันผลหรือ XD ในวันที่ 7 สิงหาคม 2567 และกำหนดรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเงินปันผลในวันที่ 8 สิงหาคม 2567